อีคี <libr ame> I k n o อี <s languages izations> I, I ๋ย <laughs> ว oh. ีอนไปคีอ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 อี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 ออีีีอีออีอีอ เนี่ยดูดิเต็มคางมือคางเลยแเออมือไม่ได้ไว่ายนานนะจ้า่ะไออ่ะดูดิจ้าตัวดีบายขึ้นเต็มเลยาตายคางสั้นแล้วสั้นแล้วสั้นแล้วยอมไหม <laughs> พี่โซให้เข้ามาอยู่ที่แค่ดูเรื่องอะไรขึ้นเยินนะเอาหรอก็บอกพี่บอกว่ายอมไหมผมอะไม่ยอมนีพี่โซอะไรเนี่ยพอพอเสอ,อ็จบเกิอยับโซยอมไหมฮะยอมไหมเคยยอมฟังเขาบ้านจริงโือเนี่ยดูสิโอ้โหเ <laughs> สียอะไรฮะ สีดำตาอย่างเนี้ย